เฮามาเข้าวัดเนาะค่ะเนาะการเข้าวัด ไปวัดได้อะไรผู้เฒ่าเล่านิทานมื้อนี้เฮาไปวัดด้วยการฟังคำไปนำเนาะค่ะเนาะ ขอคิดให้เฮาได้หลายหลายอย่าง ไปวัด เฮาสิบ่มีความขัดแย้งกัน เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเฮามีหลักธรรมในใจแล้วเฮาสิบ่มีความขัดแย้งเลยค่ะ สิมีแต่ความยุติขอทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็บ่ให้บ่มีผลร้ายต่างๆนานาเกิดขึ้น บ่มีการทุ่มเถียงเพราะว่าคนเฮาไปพร้อมรักษาศีลพร้อมเนาะค่ะเนาะรักษาศีลห้าเป็นเนจศีลบ่มีอาละวาดบ่มีการคุกคามทางด้านจิตใจทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้คือการไปวัด เพราะว่าวัดจิตวัดใจวัดความอดทนวัดความเอาใจเขามักใส่ใจเราวัดความบ่เห็นแก่ตัว วัดทุกสิ่งสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นรากเหง้าของความดีบ้านเฮาเอิ้นเนาะค่ะเนาะ หาก บ่ไปหลงผิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเฮาสิมีแต่ สิ่งดีๆเข้ามาในตัวเฮา แล้วก็มีการปล่อยวางนะคะเด้ออย่าไปติดอย่าไปขัดอยู่ที่อ่าทุกสิ่งทุกอย่างให้เฮารู้จักในการปล่อยวางการเข้าวัดคือการปล่อยวาง คือยายจิตพาไปวัดทุกวันนี่ล่ะให้เฮารู้จักปล่อยวาง ทุกสิ่งทุกอย่างคือการปล่อยวาง การปล่อยวางบ่อ่าบ่มีการเก็บ มาคิดให้จิตใจเฮาเครียดเฮาแค้น
อย่าลืมแนวกรวดน้ำนำเด้
บ่มีการโกรธบ่มีการโลภบ่มีการหลง ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มีสติในเจ้าของเด้อค่ะเด้อ การมีสติในเจ้าของเป็นการดี เพราะฉะนั้นเฮามาทำให้เจ้าของมีสติอยู่ตลอดเวลา คือการมาวัด มาวัดนี่คือให้ละโลภโกรธหลง สิ่งอันไหนที่มันขัดใจเจ้าของ เฮาพยายามปล่อยวางแต่ว่าอย่าไปขัดใจคนอื่น
อย่านฝนตกย่านฝนตกเก็บไว้ดีๆกัน
ให้ดูแลเรื่องใจคนอื่นนำหมายความว่าอย่ามองเขาในแง่ร้ายบ้านเฮาเอิ้นว่าอันนี้คือการไปวัด การรักษาศีล ขอธรรมะหลายอย่างที่ว่าเฮาไปวัดเฮาได้มาไปวัดได้อะไรผู้เฒ่าเล่านิทานเฮาจะได้ขอธรรมะหลายอย่างเก็บมาคิด บ่ต้อง อ่าคิดเรื่องคนอื่นดอกเฮาคิดเรื่องเฮา ทุกสิ่งทุกอย่างพัฒนาเจ้าของเริ่มจากตัวเฮา มื้อนี้ยายจิตพามาวัด มาวัดแล้วก็เฮาอ่า ทุกสิ่งทุกอย่างเฮา สังเกตที่ตัวเฮาละโลภโกรธหลงให้ได้ อย่าไปคิดร้ายอย่าไปอิหยังอย่าไปคิดร้ายอย่าไป เอ่อกล่าวร้ายคนอื่นเขาให้รักษาศีลห้าเป็นนิจศีล สำหรับมื้อนี้ไม่แค่นี้ค่ะไปเฮาพากันไปวัดด้วยกัน
สวัสดีค่ะ มาวัดมาวัดมื้อนี้วันพระพอดี วันพระพอดี